เป็นสีพี่จีซูด้วยดีงามนะคะ ไปตำเลยจ้า หนังอะทำจากแอปเปิลสะดวกมากๆเลย เงินก็ไม่ค่อยมีค่ะ
'Cause I was crying yesterday, but look at me today. It has been so long.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับจู judysday นะคะ ก็สำหรับวันนี้เราจะมาทำคลิป What's in my bag เดี๋ยวเรามาแบบเปิดกระเป๋าดูเนอะว่าข้างในมีอะไรบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยสำหรับกระเป๋าที่จะโดนค้นก็คือใบนี้นั่นเองแทนทำเอฟเฟกต์เองด้วย น่ารักมากทุกคนมันมีความแบบว่าเป็นกระเป๋าเป้สะพายมินิแบรนด์ Gaston luga นะคะเขาเป็นแบรนด์กระเป๋าจากสวีเดน เชื่อป้าทุกคนว่าอันเนี้ยหนังอะทำจากแอปเปิลเฮ้ย จริงๆ ตอนแรกจูก็เซอร์ไพรส์มาก คือเขาทำจากแอปเปิลเหลือทิ้ง 62 ลูกนะคะ นอกจากนี้ตัวไนลอนเนี่ยเขาก็ยังเป็นรีไซเคิลไนลอนกระเป๋าวีแกนผลิตจากวัสดุที่ยั่งยืนเนาะก็คือแข็งแรงทนทานแล้วก็สามารถใช้ได้นาน รุ่นนี้ที่จูเลือกมานะคะ เขาจะชื่อรุ่นว่ากาล่านะ เห็นกระเป๋านี้แล้วนึกถึงความแบบ back to school หน่อยๆ ก็เลยอะไรแต่งตัวมาให้มีความแบบว่าเข้ากับกระเป๋าข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวให้ดูเต็มๆ ตรงนี้เป็น magnet เนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถปรับรูดได้เผื่อเราแบบว่าเฮ้ยแบกของหนักอะไรเงี้ย คือเขาใบเล็กจริง แต่ว่าจุของได้เยอะมากดูความหนาข้างๆ เราก็เป็นนักแบกคนนึงเหมือนกันคือชอบใส่อะไรแบบเยอะมากๆสำหรับข้างหลังเขาก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีสายสะพายให้ 2 อันไม่ได้สะพายได้แบบเดียวนะคะ เพราะว่าเขามีตัวตะขอข้างๆอย่างนี้ด้วยเนี่ยให้เราแบบเกี่ยวได้สะพายข้างที่เป็น cross body ได้เนาะหรือว่าจะเอามาสะพายตรงไหล่ก็ได้คือคุ้มมากๆนะคะ
When life tries to test me, I take it one day at a time. 'Cause I was crying yesterday, but look at me today. It has been so long since I wrote a sad song. Sunshine on my face, I'm feeling okay. Nothing's in my way. I'm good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 .
เริ่มเปิดกระเป๋ากันเลยนะคะ อย่างแรกมันจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากโทรศัพท์แทนแทนนี่นะคะ จูจะชอบเก็บไว้ในช่องนี้นะทุกคนเพราะมันหยิบง่ายมาก อันนี้ก็จะเป็น iPhone 13 สีชมพูแบบนี้ ดู wallpaper นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ไม่รู้เห็นหรือเปล่าก็จะเป็นคำ positive vibes ให้เรารู้สึกแบบ โอเค อยากที่จะแบบใช้ชีวิตวันนี้จังเลยอะไรเงี้ย ก็จูใช้คำว่า babe you look cool สำหรับเคสนะคะ จูก็จะใช้เป็นของ Muse and More นะ ทุกคนเขาจะเป็นแบบเคสหนังที่เป็นหนังวีแกนอย่างงี้ เป็นสีเบจแล้วก็ชอบตรงที่แบบว่าเก็บบัตรได้ด้วยประมาณ 690 บาท แล้วคือมันจะมีตะขอตรงนี้เนาะ สายคล้องอย่างเงี้ยทุกคนห้อยแบบโทรศัพท์เวลาที่เราแบบออกไปข้างนอก ถ้าใครแบบกำลังมองหาเคสใช้ดีใช้ทนอะไรเงี้ย อันนี้ก็แนะนำมากๆ อันนี้เลยแล้วกันนะทุกคนเป็นกระเป๋าตังค์นี่ ยี่ห้อ Guess จูไม่แน่ใจว่าตอนนี้มันมีไหมอ่ะเพราะจูซื้อนานมากแล้วก็ตอนนั้นซื้อที่อเมริกาด้วยเพราะว่ามันราคาดีงามจะชอบเลือกสีดำเพราะว่ามันดูมีความแบบคลาสสิกดีแล้วก็สามารถใช้ได้ง่ายไม่เก่าคือเราเป็นคนชอบทำแบบเลอะเทอะอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเลือกสีประมาณนี้ดีกว่าเงินก็ไม่ค่อยมีค่ะ <laughs> ไม่ค่อยพกเงินสดมากเท่าไหร่เราอาจจะแบบว่าเอาไว้จ่ายค่าวินจ่ายค่าอะไรอย่างงี้บ้างเล็กๆน้อยๆแต่นอกนั้นคืออะไรโอนหมดทุกอย่างเป็นคนชอบกระเป๋าเงินใบยาวนะทุกคนเพราะว่าจั่วไม่ชอบให้แบงก์อ่ะมันโดนพับนึกออกปะคือจูจะชอบให้แบงค์แบบมันอยู่ยาวๆอย่างเงี้ยไม่มีรอยพับโรคจิตนิดนึงกระเป๋าใส่บัตรจูจะใช้เป็นของยี่ห้อ Gaston Luga เหมือนกันนะคะคือมันพกสะดวกมากๆจิ๋วแต่แจ๋วอ่ะอันนี้คือแบบดีมากมีด้วยกัน4ช่องนะคะหรือว่า5ช่องว่ะ <laughs> 1 2 3 4 5 ช่องบัตรอันไหนที่ใช้บ่อยๆอ่ะจูจะใส่ใน card holder แบบนี้บัตรคอนโดอย่างงี้ใช่ปะเราก็จะแบบติดอย่างงี้เลยแล้วก็ถ้าเป็นแบบบัตร BTS เราก็จะแบบกลับด้านอีกข้างนึงแล้วเราก็ติดอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่ามันสะดวกมากๆเลยแนะนำอันนี้ก็เขาลดราคาอยู่เหลือประมาณ700กว่าบาทเองคือแบบคุ้มจริงๆสีดำคลาสสิกดูดีเนาะถัดมาก็จะเป็นแท่นๆกระเป๋าใส่ AirPods ที่จูใช้นะคะมันเป็น AirPods รุ่นเก่าอ่ะ Gen 2ป่ะที่มันยังเล็กๆอย่างนี้อยู่อะตัวซื้อกระเป๋ายี่ห้อหนึ่งมาแล้วทีเนี้ยมันอะแถมตัวกระเป๋าสำหรับห้อย AirPods เกี่ยวกับอย่างอื่นได้ด้วยนะทุกคนบางทีอะจูก็จะคล้องกระเป๋า AirPods ไว้ข้างนอกเนาะเพราะว่ามันจะแบบสะดวกต่อการใช้งานอะไรเงี้ยมีที่คล้องตรงนี้ที่จูบอกเนาะถ้าเราไม่ได้ใส่สายไปอะไรเงี้ยเขาก็จะมีพื้นที่สำหรับนี่คล้องอย่างอื่นได้ด้วยนะคะน่ารักแล้วก็สามารถใช้งานได้ง่ายถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเคส AirPods อยู่แล้วอะจูว่าแค่หาซื้อเพิ่มตัวแบบตะขอเกี่ยวแบบนี้ก็พอถัดมามาดูเป็นของ beauty กันบ้าง cushion ของจองแซมมุนนะคะชอบมากชอบแบบชอบมากๆคืออันนี้พูดได้เลยว่าใช้มาแล้วแบบหลายตลับนะคะนี่ทั้งตัวแบบตลับจริงแล้วก็ตัว refill นะคะ ของถล่มมาแล้ว <laughs> ช่วยในเรื่องของแบบการปกปิดได้ดีมากสำหรับใครที่แบบว่ามีรอยสิวมีสิวอะไรอย่างเงี้ย texture มันอาจจะไม่หนักหน้าเลยนะคะแล้วก็ไม่มันหน้าไม่เยิ้มเลยรุ่น Essential Skin Noodle Long Wear Cushion สำหรับสีที่จูใช้ผิวประมาณนี้เนี่ยจูใช้เบอร์ที่เข้มที่สุดเลยนะคะเพราะว่า cushion เกาหลีอะเนาะทุกคน Medium Deep นะคะคือแบบแนะนำมากๆ 1,400 1,500 ประมาณนี้ดีทุกคนไม่ว่าจะเป็น full coverage หรือว่าจะใช้แบบ everyday look ก็คือดีงามนะคะไปตำเลยจ้านี่จะเป็นตัวนี้เลยลิปสติกนั่นเองค่ะทุกคนอันนี้คือคัดมาสุดๆแล้วนะเพราะว่าแต่ก่อนนะคือเป็นคนที่พกลิปเยอะมากแต่เราก็หาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ว่าเฮ้ยพกทำไมวะพอเอาจริงๆอะเราไม่ได้ใช้อันนี้เป็น Dior นะคะทุกคน Dior Lip Glow สี 08 นะคะเป็นสีพี่จีซูด้วยคือแบบชอบมากนี่แล้วก็ทาไปเลยค่ะพยายามไม่ใช้เพราะเรากลัวว่าแบบหมดแล้วเดี๋ยวจะต้องซื้อใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอผ่านไปนานๆปุ๊บอะทุกอย่างหมดพร้อมกันหนักกว่าเดิมไม่หนักปากแล้วก็มีความแบบ glow มีความแบบสบายปากให้สีแล้วก็มีการบำรุงปากด้วยที่ที่ทำงานซื้อให้นะคะน่ารักมากๆเป็นของขวัญวันเกิดเนาะสลักคำว่า Judy's Day ตรงนี้ด้วยนะคะไม่แน่ใจว่า เพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าคือแบบแสงมันกระทบหนักมาก อีกแท่งหนึ่งที่จูพกเป็นของยี่ห้อ 4U2 ค่ะ จะเป็น 4U2 Lip Glam นะคะ Volume 2 เบอร์ 06 ชื่อสีว่า Come and Go นะคะ จริงๆสีมันก็แบบคล้ายๆกันแต่คือราคามันถูกมาก 100 นิดๆอะไรเงี้ย เราก็จะแบบเติมได้โดยที่เราไม่รู้สึกผิด เพราะว่ามันแบบไม่แพงไงพวงกุญแจนะคะ เป็นอย่าเรียกว่าพวงเลยคือมีอยู่อันเดียวกุญแจคอนโดเนอะแล้วก็อันนี้เนี่ยจะเป็นที่ห้อยกุญแจจูชอบมากถึงแม้ว่ามันจะชอบทิ่มเรามากเวลาล้วงหาของในกระเป๋า มันน่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็มีความแบบมีคุณค่าทางจิตใจ memorable อะไรอย่างงี้เนาะคือเราไปนิวยอร์กแล้วเราก็แบบเดินตามข้างทางเดินตามข้างถนนอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขาขายอันละประมาณดอล2ดอลประมาณเนี้ยเออราคาไม่เกินร้อยอะแต่ว่า ดีงาม สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพิมเสนน้ำตาโป๊ยเซียน <laughs> อันเนี้ยชอบพกมากๆ คือจัวเป็นคนชอบพิมเสนน้ำมากกว่ายาดมอ่ะ มันจะมี texture ของความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแฉะๆของพิมเสนแล้วก็สมองปลอดโปร่งอะเป็น item ที่เอาตรงๆนะ ไม่ได้ดมบ่อย แต่พกไว้ตลอด ถัดมาเป็นหมวดแบบว่า hygiene กันบ้างนะคะทุกคนนี่จูก็จะชอบพกทิชชู่เปียกจูเป็นคนไม่ชอบให้มือแบบ เหนียวเหนียวเนอะๆทุกคนก็เลยจะแบบว่าชอบใช้ทิชชู่เปียกหรือว่าบางทีเวลาเราไปกินข้าวอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันจะเช็ดได้แบบสะอาดหรือว่าไปเข้าห้องน้ำต่างๆเนาะพอมีทิชชู่เปียกก็จะรู้สึกแบบ safe และสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะก็จะใช้เป็นแบบว่าแอลกอฮอล์ 75% คือจริงๆจูก็แบบมีหลายยี่ห้อหลายขวดมากนะแล้วแต่ช่วงอันนี้ก็จะพกประมาณนี้ยี่ห้อนี้ชื่อว่า Clean D ใช่ปะจะบอกว่าแบบกลิ่นหอมมากหอมอ่ะเผื่อใครลองหาดูนะคะยี่ห้อนี้ก็โอเคเลยนะสุดท้ายท้ายสุดค่ะสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกิฟต์ติดผมนะทุกคนจูจะชอบหนีบไว้ กับกระเป๋าบางทีอะเวลาเราทำงานใช่ปะเราก็จะชอบแบบเฮ้ยม้วนผมขึ้นมาอย่างเงี้ยอะม้วนแล้วก็หนีบหรือว่าเวลาที่เราขึ้นมอไซค์อย่างงี้ใช่ปะพี่วินก็คือจะแว้นมากอะต้องพกที่หนีบไว้แล้วก็หนีบผมเราไว้อย่างนี้เพื่อไม่ให้มันฟูนะผมจูยาวใช่ปะพอมันฟูโอ้สานยากมากก็เป็นอีก item หนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเอาล่ะและนี่นะคะก็คือ What's in my bag ฉบับ Judy's Day นะคะทุกคนชอบ item ไหนก็สามารถแชร์กันได้แล้วก็ขอฝากกระเป๋าของ Gaston Luga ด้วยนะคะถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเนี่ยจูก็จะแปะลิงก์ให้ข้างล่างเลยนะคะใน description box รวมไปถึงแบบว่าสินค้าตัวอื่นเขาก็มีให้เลือกอีกเยอะมากๆเลยและเพื่อความคุ้มค่านะคะก็อย่าลืมใช้โค้ดส่วนลดนะทุกคน Judy's Day 15 ลดไปเลย 15% จุกๆเวลาซื้อเนี่ยเขาก็จะมีถุงแบบนี้มาให้ด้วยนะคะทุกคนเป็นแบบว่าถุงในการแบบเก็บกระเป๋าโอเคค่ะก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในอีกคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
'Cause I was crying yesterday, but look at me today. It has been so long since I wrote a sad song.